สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวไปกับ ARTMAN ทริปนี้ เราจะพาไปเที่ยวงานวันลอยกระทงปีหกแปด ในจังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวกับสี่สถานที่สองอำเภอ สถานที่แรกเราจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอชมรอติดตามนะครับ นี่ตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้าน เดี๋ยวเราจะพาตัว ตัวอำเภอวัดเพลงให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนของอำเภอวัดเพลงนะครับ อำเภอเล็กๆในจังหวัดราชบุรี ในตัวอำเภอ อำเภอเล็กๆ บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับเพื่อนๆ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ สองสามทุ่มนี่ก็ไม่แทบจะไม่มีรถวิ่งแล้ว เงียบสงบมาก เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเส้นทางและบรรยากาศในตัวอำเภอวัดเพลงดูนะครับ เดี๋ยววันหลังจะทำรีวิวสถานที่ในอำเภอวัดเพลงให้เพื่อนได้ชมนะครับ ว่ามีตรงไหนน่าสนใจ เพื่อเพื่อนๆสนใจอาจจะแวะมาเที่ยวมาเยี่ยมชม สถานที่อันเงียบสงบอำเภอวัดเพลงกันบ้างนะครับ เรากำลังจะใกล้ถึงสถานที่แรกนะครับ ที่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวมาเยี่ยมชม สถานที่แรกใน อำเภอวัดเพลง ติดไฟประดับแสงสี แต่งดกิจกรรมรื่นเริงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงไว้อาลัยสมเด็จพระพันปี แต่ก็ยังน่าเที่ยวอยู่นะครับ มียังจัดงาน ลอยกระทงได้ตามปกติ งานวัดจัดกันสามวันสามคืน สี่ถึงหก พฤศจิกายน หกแปด นะครับ แล้วก็เป็นงานประจำปีของวัดด้วยนะครับ วัดนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านครับ ห่างประมาณ แปด กิโล ขับมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกัน สถานที่แรกวัดเกาะศาลพระในอำเภอวัดเพลงนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปเยี่ยมชม ก่อนอื่นเราก็จะมา ไหว้พระ ขอพรกันก่อนนะครับ วิหารพระอายุหลายร้อยปีนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปกราบไหว้ขอพร วันลอยกระทงกัน พามาถ่ายดูบรรยากาศริมคลอง ของวัดเกาะศาลพระครับ สถานที่ที่ชาวบ้าน ประชาชนที่มาร่วมงาน มาลอยกระทง เขาจะทำโป๊ะ ให้ลงไป ลอยได้สะดวกสบายนะ เดี๋ยวเราพาลงไปเดินดูข้างล่าง สะดวกสบายนะครับ มีป้ายลอยกระทง องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะศาลพระ เนี่ยก็จะทำดีนะครับ เดินมั่นคงไม่มีแกว่งนะ แล้วเขาก็จัดทำกระทงยักษ์อยู่กลางคลอง ถ่ายให้ดู สวยงามเลยนะครับ คลองนี้เรียกว่าคลองแควอ้อมนะ จะไหลออกไปแม่น้ำแม่กลอง มีกระทงสาย ดูบรรยากาศแสงสี และประชาชนที่มาร่วมงาน ลอยกระทงในปีนี้นะครับ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ และวัดนี้ก็มีอีกหนึ่งโบราณสถานนะครับ โบสถ์เก่าสมัย กรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ โบสถ์อายุกว่าสามร้อยปีแล้ว ประดิษฐานหลวงพ่ออู่ทอง เปิดให้นมัสการช่วงวันลอยกระทงของทุกปีนะ แล้วก็เป็นเทศกาล ประจำปีของวัดนี้ด้วยนะ ป่ะเดี๋ยวเราพาไปสถานที่ที่สองกัน
ห้องน้ำก็เยอะมากเลยที่นี่ดูดิ ห้องอาบน้ำ
และสถานที่ที่สองที่เราพามาอยู่ตรง
มีลิเกเหรอ
ข้างๆวัด โขงสุวรรณคีรีนะครับ โบราณสถานสำคัญของชาวตำบลคูบัวนะครับ เป็นสถานที่จัดงานของเอกชนนะครับ ตลาดนัดเสรีตำบลคูบัว สถานที่ที่สองที่พามาชมเนี่ยนะครับ เป็นสถานที่ของเอกชนที่เปิดให้ประชาชนเข้ามา ลอยกระทงในพื้นที่ได้นะครับ เขาขุดคลอง ให้เป็นสระ ยาวเลยนะเพื่อนๆ ยาวไปยันข้างในนู่นนะ ก็มีประชาชนเข้ามา ลอยกระทงในพื้นที่นี้ เยอะนะครับ ก็จัดมาหลายปีแล้ว สถานที่พอประดับไฟก็สวยงาม เนี่ยดูจากกระทงเพื่อนๆ ก็มาลอยกันเยอะเลยนะ เราจัดตกแต่งไฟแสง ดูสวยงาม ขุดยาวเข้ามาข้างในนู่นเลยเพื่อน ป่ะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆ สวยงามไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาไปอีกหนึ่งสถานที่กัน และสถานที่ที่สามที่เราจะพามานะครับ อยู่แถวแยกห้วยชินสีนะครับ เนี่ยขับผ่านแยกมาตรงเข้ามาตรงแถวเทศบาลตำบลห้วยชินสีเนี่ย ประดับไฟแสงสี มันเป็นงานประจำปีของวัดแล้วก็จัดงานลอยกระทงกันใน วันเดียวกันเลยนะ เป็นงานกฐินวันสุดท้ายด้วย ป่ะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูบรรยากาศ เราก็พามาเที่ยวกับสถานที่ที่สามนะครับ วัดห้วยชินสีห์ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ชมบรรยากาศงานจัดงานวันลอยกระทง งานประจำปี แล้วก็งานกฐินที่จัดกันในวันเดียวกันเลยนะ มีเวที รำวง พาเดินให้ดูบรรยากาศงาน ที่เขาจัดงานให้ประชาชนมาลอยกระทงในสระ ของวัด ห้วยชินสีห์นะครับ มีการขายกระทงภายในวัด ร่วมทำบุญ มีประชาชนมา ลอยกระทงที่นี่กันเยอะเลยครับ ดูจากจำนวนกระทงนะครับ ในสระน้ำของวัด เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวกับอีกหนึ่งสถานที่นะครับ สถานที่ไฮไลท์ของทริปนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไป ตลาดเก่าโคยกี สถานที่จัดงานในอำเภอเมืองราชบุรีที่เขาจัดงานวันลอยกระทง แสงสีตะการตาเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชม นี้เราก็มาจอดตรง หน้าโรงเรียนเบญจมาราชูทิศนะครับ ถ้าเข้าไปข้างในนี้ รถติดกลัวไม่มีที่จอดนะ มาจอดตรงข้างด้านนอก เดี๋ยวเดินผ่านโรงเรียน วิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรีนะ จอดไกลหน่อยเดินไกลหน่อยแต่ว่า มีที่จอดแน่นอนไม่แออัด เข้าไปด้านในกลัวจะไม่มีที่จอดเดี๋ยวจะลำบาก ไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆถ่าย ชมบรรยากาศยามค่ำคืนของในตัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีกันดูนะ คนมาเยอะนะ ดูจากจำนวนรถที่จอด สะพานรถไฟรางคู่นะ ถ้าตรงนี้คนราชบุรีเขาเรียกว่าสะพานดำ สะพานเก่า ที่ให้รถไฟวิ่งเป็นสีดำก็เลยเรียกสะพานดำ มังกรน้อยให้รู้ว่ามาถึงราชบุรีแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเลียบถนนไป ไปตรงตลาดโคยกีข้างหน้าที่มีไฟนะครับ เดี๋ยวว่าจะพาเพื่อนๆขึ้นไปถ่ายบนสะพานที่ข้ามแม่น้ำแม่กลอง ดูบรรยากาศด้านบน ของตลาดโคยกีและบรรยากาศริมน้ำแม่กลอง ที่เขาจัดงานลอยกระทงนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหน สะพานรถไฟรางคู่ไม่มีตอหม้อนะครับ ทำสวยงามขึงสลิง พอติดไฟส่องกันไป เหลืองอลามสวยงามมากนะเวลากลางคืน เป็นแลนด์มาร์ค อีกที่หนึ่งของจังหวัดราชบุรีเลยนะครับ สวยงามเลยเพื่อนๆนะ เนี่ยเดี๋ยวเราเดิน ขึ้นไปบนสะพานที่ข้ามแม่น้ำแม่กลอง ขึ้นไปถ่าย บรรยากาศ ยามค่ำคืน แสงไฟ และแม่น้ำแม่กลอง ที่ประชาชนมาลอยกระทง ดูซิว่าจะสวยงามขนาดไหน ด้านล่างก็คือตลาดโคยกีนะครับ ปกติเขาจะจัดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สถานที่ยอดฮิตในวันหยุดเลยนะครับ และนี่ก็คือแม่น้ำแม่กลองครับ ที่ไหลผ่านจังหวัดราชบุรีนะครับ ไปลงอ่าวไทย บรรยากาศด้านบนนี้สวยงามมากเลยเพื่อนๆนะ มี ทหารมาดูแลความปลอดภัยในน้ำ เขาประดับตกแต่งแสงสี อลังการมากเลยเพื่อนๆ ยาวไปถึงนู่นด้านในนู่นนะเพื่อนๆนะ มันเป็นโค้งน้ำพอดีทำเขื่อนกั้นริมฝั่ง พอประดับไฟก็ดูสวยงามเลยเพื่อนๆนะอีกฝั่งเป็นค่ายทหารค่ายพานุ บรรยากาศ ยามค่ำคืนในตัวเมืองราชบุรี เครื่องส่องไฟ ที่ลงไปในน้ำ แสงสีจัดเต็มครับปีนี้ แม่น้ำปีนี้จะเยอะไปหน่อย แต่ประชาชนก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ดูจากสายตา ไปเดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่างกัน มันมีพื้นข้างล่างอีกชั้น สามารถลงไปข้างล่างไปลอยกระทงได้นะ ประชาชนมารอกันเยอะเลย นี่คือท่าเทียบเรือนะครับ สามารถ เช่าเรือไปลอยกระทงกลางแม่น้ำแม่กลองได้นะครับ น้ำขึ้นสูงเลยสามารถลงไปเดินได้นะ ปกติถ้าน้ำแห้งน้ำลด ตรงข้างล่างนี่ก็เดินได้อยู่แล้วนะ มันเป็นอีกชั้น เดี๋ยวถ่ายดูผู้คนลงเช่าเรือไปลอยกระทงกลางแม่น้ำ น้ำก็ไหลเชี่ยวอยู่นะ แต่เดินตรงนี้ก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ ประชาชนหลั่งไหลกันมา ลอยกระทงบริเวณนี้กันเยอะเลยเยอะทุกปีนะ ตรงสะพานที่เราเพิ่งเดินมานะ นี่คือจุดแลนด์มาร์คสำคัญของสถานที่นี้เลยครับที่จะพาเพื่อนๆมา โอ่งมังกร ใบใหญ่ ตรงนี้เรียกสนามหญ้าเนี่ยนี่หอนาฬิกา เป็นเอกลักษณ์เลยครับ เห็นมาแต่ไกลถ้ามาตรงนี้ ผู้คนหลั่งไหลกันมาเยอะมากเลย จะถ่ายให้ดูนะ พาเพื่อนๆมาชมกระทงที่แม่ค้านำมาวางขายที่งาน สวยงามมากเลยนะ ประดับตกแต่งกัน จากใบตองจากขนมปัง มีพญานาคเลยครับ สวยงามเลยเพื่อนๆ มีเยอะมากมายหลายร้านเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ที่ได้พาเพื่อนๆ ไปเที่ยว เทศกาลลอยกระทง ปีหกแปดในจังหวัดราชบุรีกับสี่สถานที่สองอำเภอ ทั้งอำเภอวัดเพลงและใน เมืองราชบุรี หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs> มีเรื่องตลกอยู่เรื่องหนึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ไปถ่ายคลิปต้องสี่สถานที่ แต่ลืมลอยกระทงครับ ยังดียังนึกได้ เลยกลับมาลอยที่บ้านนะ ในห้วยในคลองข้างบ้านเนี่ย ก็เลยจะชวนเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้มาลอยกระทงด้วยกันในปีนี้นะ ครับ ตั้งจิตอธิษฐาน กล่าวคำขอขมาพระแม่คงคาสิ่งใดที่ลูก ล่วงเกินทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ขอให้ พระแม่คงคาอโหสิกรรมให้ลูก และทุกคนด้วยนะครับ สิ่งใดไม่ดีก็ขอให้ ลอยทุกข์ลอยโศกไปกับ แม่น้ำนี้นะครับสาธุ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ บ๊ายบาย เพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งช่องเที่ยวไปกับ ARTMAN ด้วยนะครับ